สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องหัวหน้าเอง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะหัวหน้าเองเนี่ยนะคะจะมา ASMR เสียงกินน้ำแข็งใสกันนะคะ อันนี้คือหัวหน้าเองเนี่ยนะคะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มาฟังเสียงกันเลยค่ะ
กินละลายแว่น ยาย พอแล้ว พอละไม่ต้องกินเยอะหรอก มาพอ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 
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องหัวหน้าเอง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะหัวหน้าเองเนี่ยนะคะจะมา ASMR เสียงกินน้ำแข็งใสกันนะคะ อันนี้คือหัวหน้าเองเนี่ยนะคะ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ มาฟังเสียงกันเลยค่ะ
กินละลายบ้าน ยาย พอแล้ว พอละไม่ต้องกินเยอะหรอก มาพอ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 